พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน ในปัจจุบันพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินมีทั้งสิ้น 8 แห่งในโลก และหนึ่งในนั้นก็คือ พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งอยู่ในความดูแลของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา โดยภายในพิพิธภัณฑ์มีการจัดแสดงทั้งสิ้น 3 ส่วนได้แก่ 1. พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน มีไม้กลายเป็นหินที่มีอายุตั้งแต่ 800,000 ถึง 330 ล้านปี 2. พิพิธภัณฑ์ช้างดึกดำบรรพ์มีซากช้างดึกดำบรรพ์หลากสกุลและบรรพบุรุษของช้าง 3. พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์มีชิ้นส่วนของไดโนเสาร์กินพืชกินเนื้อ พร้อมแอนิเมชันให้รับชม พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินแห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องราวในอดีตที่ควรศึกษาเพื่อเป็นความรู้ในด้านประวัติศาสตร์เป็นอย่างยิ่ง